BB เคลียร์โนส คอนซีลเลอร์ ปกปิดรอยสิว ลดเลือนรอยสิว ใครที่อยากแต่งหน้า แต่เป็นสิว ผิวแพ้ง่าย ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ปกปิดรอยสิวที่คุมมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เบาบางเกลี่ยง่ายนะคะ หนึ่งกล่องมีทั้งหมด หก ซอง ซองละ สี่ กรัม ซองละ สี่ กรัม เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นซองหนึ่งซองในกล่องนะคะ มีฝาปิด เนื้อ เนื้อ BB จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อ BB อย่างนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทุกสีผิว เกลี่ยง่ายปกปิดค่ะ ใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ สามารถสอบถามในแชทได้นะคะ ตัวนี้